คุยของหน่อยใครที่อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยหม่ำมึงฟังกูนะเว้ยไอ้สัตว์กูพอเมื่อไหร่กูเอามึงก่อนกูเอามึงแน่กูเอามึงแน่กูบอกเลยถ้าไม่ติดว่ากูติดหนี้นะ
ไอเลิฟอะไรอ่ะ
ผมผม
กูเอามึงเลยแหละกูเอามึงตอนนี้ยังได้
ผมก็ขอโทษในเรื่องที่ผมทำลงไปด้วยนะ
แต่หน้ามึงอ่ะแล้วแบบกูเดินมากูใส่
ฟ้า
ได้เวลาไล่เก็บหัวดีงานนี้เอออย่าเพิ่ง มาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ อ่ะเนี่ยผมพาเจ้าตัวมาด้วยอ่ะ คนที่เล่นเนี่ย ไอ้เฮียดุกมึงฟังกูนะกูเอามึงแน่ กูเอามึงแน่ ไอ้หม่ำกูเอามึงแน่ไอ้ดุกกูเอามึงแน่กูเอามึงแน่ โดนโอเจ็ดละ
คืออะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันน่าจะเป็นเรื่อง
กาย
supply ตอนตีสี่เมื่อวานพี่
ไอ้กายมึงออกมาดิกาย
เนี่ยผมพาน้องผมมาด้วยคนที่มันไปเล่นอ่ะ
เรื่องเรื่องแบบนี้ครับพี่เรื่องผมไปเล่นสะพายแล้วมีมีตี้เขากับตี้ตี้ผมแก๊งหนึ่งแก๊งเดียวครับ
กายเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปบอกว่าเวลาหมดก็เริ่มเลยนะครับแล้วพวกผมก็ถอยหลังมาแล้วเขาก็วิ่งตาม พอ get ไหมครับ เพราะว่าทุกทุกแก๊งอ่ะมันจะแบบถอยหลังไปตั้งหลักแล้วก็เล่นเล่นกันไหมครับไม่ใช่แบบวิ่งตามไหม ผมแค่แบบนี้
อืม รีวายอยู่ไหมน้อง
ครับพี่
คือเอาจริงๆอะครับแก๊งผมมันไม่ได้อยากมีปัญหากับใครเลยครับ อืม คือที่จะพามาคุยอะครับคือผมไม่อยากให้แบบว่าเออเวลาแบบไปเล่นแล้วแบบน้องๆผมไปเจอแบบพวกพี่อย่างเงี้ยแล้วแบบมันเล่นผมกลัวมันจะเป็นปัญหาอีกไงเหมือนเหมือนบอลเทนอะ แบบว่าเวลาไปเล่นกิจกรรมหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมัน มันไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันแล้วมันก็จะเป็นเล่นกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เอาจริงกันหน้ามาคุยตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ ไปถึงว่าวันนี้ก็มาก็ก็มาเริ่มมาคุยกันได้เลยอ่ะ
เมื่อ เมื่อวานมัน อ่าเข้าใจพี่
ไม่ใช่ไปทำอะไรแบบนั้นอ่ะ ปาก็น่าจะเข้าใจอยู่ที่ที่หมายถึงว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจ ไม่แต่วันนี้ผมมีรี่ไง ผมมีรี่
มองโบก็บอกว่ามองโบ
เฮ้ยมองโบอะไรพี่ผมไม่เคยมองว่าพี่โบนะ คือมันมันมีปัญหา
พวกพี่เอาไว้ทีหลังใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่คือมันมีปัญหากันตอนตีสี่ใช่ไหมพี่เออมาวันนี้ผมก็มี story ไงแล้วผมเข้ามาแม่งก็สองทุ่มครึ่งจะสามทุ่มแล้ว แม่งก็ตีแล้วเนี่ยเออเพิ่งจะเล่นเสร็จเนี่ย
ฟ้าอยากเคลียร์ปัญหาเหรอ
ไม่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  ไออยากเคลียร์พี่มันมันก็ต้องเคลียร์ดิครับพี่ก็มันมีปัญหาแล้วอะ ไออยากเคลียร์ในความหมายคือไม่ไม่ไม่ได้อยากตีนะ ผมว่าอยากพาน้องผมมาคุยให้มันเคลียร์
มันจะได้เคลียร์กันจริงหรือเปล่าว่ามันไม่ได้ตีอ่ะ
พี่ก็ให้พวกผมเดินบ้างผมก็เล่นมาเนี่ยเจ็ดวันติดแล้วเนี่ยพี่เอ้ย นี่ทั่วหมดแล้วเนี่ย
เข้าใจเข้าใจฟ้า
พี่ไม่เข้าใจอยู่แล้วเล่นมาตลอด เดี๋ยวพอไม่เล่นกับพี่ก็ไปเล่นกับคนอื่นอยู่ดีแล้วให้พี่รู้สึกยังไงอะ
โอเคพี่ผมล้มละพี่เอาผมเลย
ไม่ได้ล้มแล้ว เราลองมองกลับกันดูดิ ปฏิเสธนี่ปุ๊บแล้วก็ไปเล่นอีกคู่หนึ่งบอกว่าเล่นมาเยอะแล้วคำเนี้ย พี่ได้ยินมาทุกครั้งอ่ะ
เฮ้ยผมเพิ่งคุยกับพี่ครั้งแรกนะ
ทุกแก๊งอ่ะ ทุกคนหมายถึง
อ๋อหมายถึงแก๊งอื่น
หมดแหละว่าแบบ ใช่ก็แบบไม่เล่นแบบผมเล่นมาเยอะนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็ไปตีกับแก๊งอื่นตลอดแก๊งที่ตัวเอง คิดว่าแบบจะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ไม่ได้หมายหมายหมายปองว่าจะเล่นด้วยกันเฉยๆก็เลยไม่ไม่จะเล่นแต่พี่ว่าถ้าปัญหามันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ให้เด็กมันเคลียร์กันก็ได้ เด็กมันมีปัญหากันอ่ะเราไม่ได้มีปัญหากัน
ก็นั่นแหละผมก็เลยพามาคุยไง ไม่อยากแบบว่าปล่อยให้แบบมัน
อืม
เรื่อยๆแบบเหมือนเคสบอลเทนอะพี่ที่ผมมากันสามวันเขาเอา ที่เขาเล่นลาแล้วไม่ชุบอะ
อะไรเนี่ยเกียว
พี่ไม่ทำงั้นหรอก พี่ดูเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไม่ได้บอกว่าพี่ใจร้ายแต่ผมอยากคุยให้มันเคลียร์
เหตุการณ์ปกติปะหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
การไม่ปกตินะ
ไม่ไอเข้าใจอยากคุย
วอหนึ่งเรียกวอแหวนด่วนเลย
แต่พี่ว่า น้องฟ้าไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
โหลว่าแหวน
น้องของน้องฟ้า
<laughs> น้องผม น้องผมทำอะไรพี่
ติดวอลแล้ว
ฟ้ารู้อยู่แก่ใจ
อ่ะ
วันนี้ฟ้ามาคนเดียวเหรอหรือฟ้ามากี่คน
เราคุยกันเราเราเราคุยกันไม่ตั้งแต่ตอนไหน
อะอะไรอะไรนะครับพี่เมื่อกี้เสียง
มาคุยกี่คนมามาสองคนเหรอ
ใช่ครับใช่
มามากับผมผมมาด้วยครับพี่
นี่ไงเนี่ยน้องผมเนี่ยที่มันที่มันไปเล่นเนี่ย
อืม
เนี่ยก็ไอเนี่ยแหละ
ให้พี่ทำไงอ่ะ
ถึงบอกไงว่า อืม
ไปเคลียร์แผลกันไปแล้วกัน อ๋อมาสองคนอืมอีกสักหน่อยนะ
ฟ้าเหนื่อยยังอ่ะ เหนื่อยยังอ่ะ
วันไหนเราพร้อมพร้อมวันไหนวันนี้เลยได้ไหม
ในวอลเหลืออยู่สิบคนพี่พี่จะเล่นเหรอ
ไม่เอาหรอก
ไม่ละไอเรื่องคือไอเรื่องปัญหาพี่คือผมดูแล้วว่ามัน
ฟ้าพร้อม
ผมว่าน้องผมมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะผมพูดจริงๆเลย
มันรู้สึกไม่ดีกันทั้งคู่ไปแล้วไงพี่ก็เข้าใจแหละมันไม่ได้ผิดอ่ะ พี่จะบอกว่าน้องพี่ผิดพี่ก็ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกไม่ดีไปทั้งคู่แล้วให้พี่ทำไงอะ ฟ้าจะเอาแบบนั้นจะเอาแบบ เล่นลาเราไม่ชุบหรือว่าเล่นที่ไหนก็กอดไหมล่ะ มันก็ทรมานจิตใจกันไปเรื่อยๆเปล่าๆนะ พี่พูดถูกไหม
อ่าถูกพี่อย่างนั้นเป็นนัดวันได้ไหมพี่
ได
เพราะว่ามั้นไม่อยู่กันแบบ ยาวเลยอะ
พี่ให้ฟ้าได้อยู่แล้วเพราะว่ายาวอีกแล้วเหรอ ยาวก็ทบไฟขึ้นนะ
มีทบด้วย
ก็ คนรอเนาะ
โหพี่ก็เอาพวกผมสุดเกิน
ไม่ได้เอาสูตรทางผ่านมันก็ต้องแวะหมายถึงแบบฟ้าจะไปไหนฟ้าก็ต้องแวะมาหาพี่ไง
ผมแต่ผมไม่เคยมองพวกพี่เป็นทางผ่านนะผมมอง โอ เจ็ด อาร์ เอ็ม เคิร์ด ผมมองว่าจุดสูงสุดนะ
อืมแต่คุยทีหลังไงใช่ไหมล่ะ
เอาพี่ไอ้ที่หลังมันมันก็ต้องที่หลังอยู่แล้วดิก็พวกพี่แข็งอ่ะพี่อยู่ในจุดไหนอ่ะพี่ผมพูดถูกป่ะ
ขอเล่นลี่ก่อน ไม่ใช่หมายถึงวันนี้ฟ้าโฟกัสลี่ก่อนไงฟ้าไม่มองพี่เลยอะ
อ๋อ
ทั้งๆที่ปัญหามันเกิดมาตั้งแต่เมื่อวาน
เอาพี่ก็บอกพี่มีรี่นะผมโทรคุยผมโทรหาพี่ดุกอะก่อนผมเริ่มรี่อะ
ไอ
ถามพี่ดุกดิเขาบอกตีอาร์เอ็ม
ก็บอกไปแล้วว่าเราคุยไม่ได้กันไม่ได้ตอนไหนก็บอกแล้วว่าน้องฟ้าไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
น่ะเป็นงั้นไป
อ๋อ พี่พูดถูกไหมล่ะ
ผมแต่ผมโทรหาพี่อะนะก่อนไปตีอะก่อนผมตีก่อนพี่ตีอะพี่ก็บอกพี่ตีอาร์เอ็ม ก็เลยไม่ได้คุยผมบอกโอเคพี่งั้นเดี๋ยวมาคุยหลังจบ
น้องฟ้าแต่แต่น้องฟ้าทำไปแล้วไง
มาทำอะไรพี่น้องผมมาทำอะไร
อย่างที่พี่บอกแหละ
รู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ใจ
ทั้งมัน ไม่เป็นไรฟ้าไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนเนี้ยมันรู้สึกไม่ดีกันไปทั้งคู่แล้วไง อย่างที่พี่บอก ซึ่งฟ้าก็ยังงงอยู่ในในใจว่าแบบมันแบบเออมันไม่มันมันผิดตรงไหนหรือมันไม่ดีตรงไหนหรืออะไรยังไง
ใช่ผมงงพี่
อ่าใช่พี่เข้าใจซึ่งน้องพี่มันก็คงแบบ
ผมงง
ก็งงอยู่ในใจเหมือนกันแล้วว่าเออทำไมมันถึงเหตุการณ์เมื่อวานขึ้นซึ่งมันมีปัญหาไปแล้วอย่างที่พี่บอกให้พี่ทำยังไง เราก็ต้องเคลียร์ให้มันจบกันไป แต่ว่าแต่แต่อย่างที่พี่บอกแล้วว่าไม่เป็นไรวันนี้ฟ้าไม่พร้อมพี่ก็ให้ฟ้ามายังไงฟ้าก็กลับอย่างนั้นแต่วันไหนฟ้าพร้อม พี่ขอรอไม่นานถ้านานพี่ขอทบไฟ รู้นะว่าแผลแผลเวลามันไม่ได้ถูกการรักษา มันก็จะเน่ามันก็จะเปื่อยแล้วมันก็จะเละ
เอาเบตาดีนไหม กูไปซื้อมาให้ตอนนี้เลย ได้ไอ้มัมมึงฟอร์มเฟี้ยวเหรอไอ้มัมไอ้สัตว์โอเคครับพี่แต่ยังไงก็ต้องเข้า
ถือว่าเข้าใจตรงกันใช่ไหม
ไอ้ไอ้เข้าใจอะผมเข้าใจพี่แต่คือ
เหมือนไม่เข้าใจเลยอ่ะ
คือไอ้ไม่เขาผมว่าเข้าใจแต่แต่ที่ผมถามเนี่ยคือที่พี่จะตีผมเนี่ยคือพี่
พี่ไม่ได้จะตีฟ้าเราต้องเคลียร์ปัญหานี้กันทั้งคู่ด้วยการที่เราให้น้องอ่ะ
ไอ้ไอ้ปัญหา
มาตีกัน
บอกไปแล้วว่าเราเราไม่เคยมีอะไรกัน หมายถึงว่าเด็กมันมีปัญหากันไง
ใช่
มึงจำคำที่มึงพูดไว้นะไอ้มัมไอ้สัตว์
ให้มันไปเกิดขึ้นในไฟเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดเบตาดีนให้ไอ้เหี้ย
ห้าไฟก็ว่าไปมันไม่มีอะไรหรอกแต่เตียวก็จบ แต่ขอให้ฟ้าเต็มที่ก็พออ่ะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ อืมแต่ไงก็ขอโทษแทนน้องนะครับขอโทษแทนน้องนะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรผมขอโทษเองพี่ผมขอโทษด้วยครับขอโทษครับพี่
ได้ไกล ใครที่อยู่วันนั้นอ่ะ เอามาคุย พูดกับเขา
พี่ออกมาคุยกับเขาหน่อยพี่
เอ้ยเอาคุยของหน่อยใครที่อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยหมามึงฟังกูนะเว้ยไอ้สัตว์กูพอเมื่อไหร่กูเอามึงก่อนกูเอามึงแน่กูเอามึงแน่กูบอกเลยถ้าไม่ติดว่ากูติดหนี้นะ
ไอเลิฟอะไรอ่ะ
ผมผม
กูเอามึงเลยแหละกูเอามึงตอนนี้ยังได้
ผมก็ขอโทษในเรื่องที่ผมทำลงไปด้วยนะครับพี่เพจขอโทษครับ
ครับขอขอโทษเหมือนกันครับ
ครับผมผมขอโทษเหมือนกันครับพี่คือผมไม่ได้มีเจตนาจะแบบกวนตีนหรืออะไรเลยพี่ ที่ที่ผมพูด ขอขอโทษ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับก็ประมาณนั้นแต่ว่าเหมือนเดิมฟ้าวันไหนบอกพี่แล้วกัน
โอเคครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันได้พี่เพราะว่า
อย่า ถ้าพี่ทนไม่ไหวพี่พี่จะไปหาฟ้าเอง
ไม่ ไม่พี่ทนไม่ไหวพี่ทนผมไม่ไหวเรื่องอะไรพี่
ก็บอกแล้วแผลนั้นเข้าไปอ่ะมันก็เปื่อยก็เน่า
คือ คือไอเล่นน่ะผมผมไอเล่นน่ะพวกผมก็อยากเล่นแหละพี่แต่คือตอนนี้คือหนี้พวกผมท่วมไงพี่ให้ผมทำไงอะ คือพวกผมไม่ได้ฟาร์ม
อย่าให้พี่ต้องพูดปัญหาคำนี้ออกมาว่า ปัญหาของใคร
ไอไอไอปัญหาของใครอะผมผมเข้าใจนะแต่ที่ผมถามเนี่ยคือน้องผมผิดอะไรอะพี่ผมพูดถูกไหมแต่ไอเล่นน่ะคือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นนะถ้าฟ้ายังรู้สึกว่าน้องไม่ผิดใช่ไหม จะเรื่องที่ขอโทษกันไปก็เมื่อกี้ก็จบ แต่เรื่องที่จะเกิดขึ้นใหม่พี่ไม่รับประกัน
พี่ ไม่พี่คือคือพี่ไม่ฟังผมพูดเลยไง ผมผมจะบอกว่าคือยังไงก่อนก่อนแพทอุ้มมายังไงผมก็อยากตีอยู่แล้ว โอ เจ็ด อาร์ เอ็ม เคิร์ดอ่ะผมก็มองว่ามันเป็นจุดสูงสุดนะไม่ใช่ว่ามองมัน
ไม่หรอกอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยไม่มีโอเซเว่นหรอก
<coughs> ก็นั่นแหละครับก่อนยังไงก่อนก่อนที่เขาจะอัพ patch เป็น story อุ้มมายังไงผมอยากเล่นด้วยอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่า หลังจากนี้ฟ้าจะตีใครอ่ะ คือห้ามห้ามพี่พี่น้อยตีก่อนนะ
<laughs> คงไม่ได้ตีแล้วครับพี่น่าจะฟาร์มกันยาวเลยครับ
นั่นแหละถ้าจะตีใครอ่ะพี่ต้องตีเองก่อน
เอางั้นเลยเหรอครับพี่
ครับ
มันจะดีเหรอครับพี่
ใช่ถ้าฟ้าจะแบบจะมีเรื่องกับใครก็ตามอยากให้มองไว้ว่าโอเซเว่นจ้องอยู่ ถ้ามีกับใครมีไม่ได้ต้องมีโอเซเว่นก่อนถึงจะถึงจะผ่านไปได้
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคนะให้เข้าใจตรงกัน
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคพี่ ครับโอเคครับงั้นขอโทษแทนน้องด้วยครับ
ครับพี่ขอโทษอีกทีครับขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ครับครับครับขอโทษขอโทษแทนน้องเหมือนกันครับ
ป่ะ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  มึงฟังกูนะเฮียหม่ำไอ้สัตว์มึงฟังกูนะมึงอย่าพลาดมานะแบบอันเนี้ยเหมือนหน้ามึงอ่ะแล้วแบบกูเดินมากูใส่
ฟ้า
อืม
ฟ้าอยู่นี่มึงไปไหนอ่ะพี่
ไปไหนน้อง
พี่ฟ้าอยู่นี่
ไหนมึงมึงเขี่ยวมาดิ
Hiroshi you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกกูแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กาบัตรฟังแดนชิจำชื่อกูไว้พวกกู Hiroshi Hiroshi you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกกูแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่